สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อู่กอเกรียงไกรสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้แต่เช้าเลยนะคะ เป็นวันที่หนึ่งนะคะ ตุลาคม เราจะขึ้นรถสไลด์คันนี้ไปส่งที่ จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ลูกค้าได้สั่งทำไว้ตั้งแต่ หัวลากคาซีค่ะ แล้วก็สั่งสเปค สั่งสี แล้วก็สั่งแต่งสเปคของลูกค้านั่นเองค่ะ แต่งง่ายๆค่ะ ลูกค้าไม่ใส่ กระจกนาซาเลยนะคะ ขากระจกเดิม แล้วก็ใส่เป็นมิชลินด้านหน้าสี่ตัวค่ะ ด้านบนก็จะมีราวไฟชั้นเดียวค่ะ พร้อมมิชลินสองตัวนะคะ แล้วก็ไฟนะคะ เก้าดวงใช่แปด สอง สี่ หก แปด สิบดวงค่ะ ลูกค้าโทษทีค่ะ แล้วก็เป็นหน้าเดิมนะคะ มีกระจังหน้าเลดค่ะ แล้วก็แก้ม แก้มเลดนะคะ เบ้ามือโหนเป็นเลดด้านบนนะคะ แล้วก็ตีหมุดด้วย กันชนตีหมุดย้ำหมุดนั่นเองค่ะ เป็นกันชนยื่น ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้จะเป็น เมกา เจ โอ เจ็ด อี เครื่อง สองร้อยสิบ แรงนะคะ เป็นหัวเดี่ยวค่ะ ด้านหน้าก็แต่งแบบ หนาๆไปเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะสำหรับด้านหน้าของคันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ ลูกค้าเรียกฟ้าใส นะคะ เราสั่ง ตามสเปคของลูกค้านั่นเอง สั่งสีตามลูกค้าแจ้งนั่นเองค่ะ อ่า ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพาดูเรื่อยๆเลยเนาะ กันชนย้ำหมุดก็จะประมาณนี้นะคะ เงาตาแตกมาก <laughs> สวยมากๆเลยค่ะ พร้อมออกพร้อมเดินทางแล้ววันนี้นะคะ ถึงลูกค้าก็จะเป็นวันที่สองค่ะ ฤกษ์ของลูกค้านั่นเอง ด้านข้างนะคะก็จะเป็นกันศาสตร์นะคะ อ่า กันศาสตร์เลดนะคะ แล้วก็เบ้ามือจับ ไอ้เบ้า เบ้ามือเปิดนะคะ แล้วก็ บังตอ ประมาณนี้เลยนะคะ ส่วน กระทะนะคะก็จะเป็น กระทะแบบนี้เลย กระทะมินกระทะเลดนะคะ เป็นครอบนะคะ เป็นครอบเลดพร้อมด้วยน็อตสีเขียว แล้วก็ตัวนี้เป็นยางใหม่ สองแปดห้า กระทะมีขอบ สิบหก นะคะ ยางใหม่ทั้งหกเส้นเลย มาดูภายในค่ะของคันนี้กัน นี่เลย เป็นเบาะดำด้ายแดงนะคะ สวยงามมากๆ พร้อมปู วี ไอ พี ด้านล่างแบบนี้เต็มผืนเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ขึ้นลงนะคะ ไม่มีเสียหายเลย เหมือนรถใหม่เลยลูกค้า ประกอบนะคะ เป็นประกอบใหม่นะ ก็คือรถนอกนั่นเองเก่านอกนะคะ แต่ด้านในเราทำใหม่หมดเลยนะคะ คือเช็ดล้างทำความสะอาดนะคะ กระจกใส่ใหม่หมดเลยคันนี้นะคะ พร้อมนะคะ ดี วี ดี ดี ซี ดี Android นะคะ หน้าจอ <coughs> ขออภัยค่ะ แล้วก็ครอบพวงมาลัยนะคะ เข้ากับตัวเบาะรถ แบบนี้เลยเอภายในสวยงามมากๆค่ะ อ่า มาดูรอบคันกันนะคะ เขายกดัมไว้เรียบร้อยแล้วคันนี้นะคะ จะดูข้างล่างได้ อ่า เป็นกระบะนะคะ ยาว สี่ เมตรค่ะ แล้วก็ระแนงเป็น ห้า ห้าไม้นะคะ อ่า ประมาณนี้ดัมใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ทางอู่ก็จะใส่เป็นกระบอกดัมหกตันให้นะคะ ก็กระบอกก็จะใหญ่ๆเลยนะคะ พิเศษมากๆ การเชื่อมเหมือนเดิมค่ะทุกคัน เชื่อม ซี โอ ทู ทั้งคันนะคะ พร้อมโชว์ตะเข็บเลยนะคะ ว่าเราเชื่อม ซี โอ ทู ทั้งคัน อ้อ พิเศษมากๆสำหรับคันนี้ค่ะ มีกล่องเก็บนะคะ อุปกรณ์เป็นเลสตรงนี้ อันนี้เปิดเนาะ ชึบ ก็สามารถใส่อุปกรณ์ได้ จะเปิดได้ไม่สุดนะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ อืม ประมาณนี้เลย ลูกค้าสามารถสั่งทำได้เลยนะคะ เพราะว่าแบบนี้ทางอู่จะเป็น จะต้องลูกค้าจะต้องสั่งให้ใส่เนาะ แต่บางคันก็จะใส่ไม่ได้นะลูกค้า เพราะช่วง ช่วงของแต่ละคันจะไม่เหมือนกันนะคะ ก็ถ้าอยากได้ก็สั่งได้เลย อันนี้จะเป็นท่อเอสปลายไทเทค่ะ ส่วนคันซีคันนี้จะดูไม่เงาเนาะลูกค้า เพราะว่า เอ่อ เจ้าของรถนะคะ สั่งให้ใช้สียี่ห้อ หนูจำชื่อยี่ห้อไม่ได้ อะไรเจ โจตันนะคะ มันก็เลยดูไม่ค่อยเงา มันจะเป็น มันจะเป็น เอ่อ สี ไอ้นี่หน่อยนะคะ มันไม่เงาค่ะ แต่ลูกค้าชอบเนาะ ชอบแบบนี้นะคะ เลย ด้านล่าง เดี๋ยวเอาดั้มลงได้ไหมอ่ะ อ่าต้องสตาร์ทเครื่อง เดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดก่อนขึ้นอีกทีหนึ่งเลยนะคะสำหรับคันนี้แหนบเสริมให้เรียบร้อย รองแหนบให้เรียบร้อยนะคะ เสริมคาซีเสริมไม้เรียบร้อยค่ะ อันนี้คือเราทำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เช็คน้ำอ่าเช็คทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้ว น้ำมันเครื่องของเหลวนะคะ เบรกเกียร์นะคะ เราเช็คให้หมดค่ะ แล้วก็ remap พร้อมใช้งานค่ะ ให้เรียบร้อย เฟืองท้ายเปลี่ยนให้ทุกคันค่ะ อ่าคันนี้พิเศษอีกนะคะ บังโคลนเลดนะคะ พร้อมย้ำหมุดค่ะ อ่าสองมิลค่ะลูกค้า หนาสองมิลนะคะ ตัวนี้จะหนาสองมิลเลยนะคะ แล้วก็เป็นเกรดอย่างดีเนาะเราเลือกใช้ให้ลูกค้า ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้ กระบะยาวๆเลย มันต้องเอาลงอ่ะเธอ ไม่งั้นมันดูไม่ออกว่าเป็นกระบะใหญ่ เดี๋ยวให้ช่างเอาลงให้แต่ต้องสตาร์ทเครื่องก่อนนะคะ อ่ะอันนี้คลิปนี้ดูกันยาวๆเลย สเปคนี้นะคะ แบบนี้ทรงนี้สามารถสั่งได้เลยที่อู่กอเกรียงไกร โทรมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง สี่ สอง สาม แปด สี่ สาม ค่ะ สเปคไหนรุ่นไหนยาวขนาดไหนสูงแค่ไหนนะคะ คุยกันก่อนได้เลยสำหรับคันนี้จบไปที่นะคะ อ่า แปดแสนนะคะ พร้อมแต่งเต็มเลยนะคะ สวยงามมากๆ เพราะว่าเป็นหัวเดี่ยวนั่นเองค่ะ เป็นคาซีนอก ลูกค้าเห็นไหม ระดับความเงาจะไม่เงาเท่าสีปกติ แต่เป็นสีด้านพูดง่ายๆนะคะ ลูกค้าชอบแบบนี้เนาะ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ เราสามารถทำตามลูกค้าตามตามสเปคได้เลย แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยเนาะ อ่า ด้านล่างดูกันชัดๆเลยนะคะ สวยงามมากๆ เหล็กหนาทุกเส้นผ่านมอกแน่นอน ลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เหล็กใหม่ทุกเส้นเราไม่ใช้เหล็กเก่านะคะ เหล็กเก่าคือเราขายของเก่านะคะ อย่างกองๆแบบนั้นค่ะ เราเอาไปขายของเก่า ทั้งๆที่เราตัดจากเหล็กใหม่ออก เรายังไปขายของเก่านะคะ ลูกค้า อ่า เดี๋ยวจะให้เขาดัมลงนะคะ หวานเจี๊ยบนะคะ <laughs> อ่า เดี๋ยวให้ดูชม ชมท่อ อันนี้เป็นท่อเอสปลายไทเท อ่า ประมาณนี้เลยนะคะ อ่า แล้วแต่ความชื่นชอบนะคะ ก็ทำได้หลายแบบหลายสไตล์นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเทอร์โบหรือเสียงท่อหรือจะเสียง ค่ะ แล้วแต่คนชื่นชอบเนาะนะคะ อ่าเดี๋ยวจะให้ดูสเปคกระบะของคันนี้กันนะคะ ว่ากระบะสเปคกระบะของคันนี้ จะ สวยขนาดไหนแล้วก็จะยาวถูกใจลูกค้าคนไหน อีกนะคะ เพราะว่าเราทำเดี๋ยวนี้เราจะทำกระบะใหญ่ๆยาวๆเป็นส่วนมากเลยนะคะ แล้วลูกค้าชื่นชอบผลงานก็ได้มาสั่งนะคะ ให้ทางอู่ได้ทำให้เพิ่มเติมเนาะนะสวยงามมากๆด้านหลังนะคะเข้ากับสีตัวรถมากๆสำหรับรูปลายด้านหลังลูกค้าเห็นไหมงานของเรานะเก็บงานให้ทุกรายละเอียดแน่นอนค่ะลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะถ้าเราถ้าเอาเอาไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนได้รับไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนหลังการขายเราดูแลอย่างชัดเจนค่ะลูกค้ามีปัญหาอะไรสามารถโทรมาได้เลยนะคะลูกค้าที่ออกไปจังหวัดไกลๆเราก็ส่งอะไรไปให้ได้นะคะเพราะว่าการใช้งานเป็นเรื่องปกตินะคะที่จะต้องดูแลกันตลอดเนาะ อ่ากระบะของคันนี้อ่าเดี๋ยวให้ดูแบบ เต็มนะคะ นี่ ใหญ่มากนะคะ สามารถขนได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเกษตรเอ่ยดินเอ่ยนะคะหรือลูกค้าจะเอาไปขนหินดินทรายได้หมดเลยสำหรับกระบะสเปคนี้นะคะก็ความยาวนะคะอยู่ที่สี่เมตรค่ะฝาข้างหกสิบค่ะระแนงก็อยู่ที่ห้าไม้นะคะเสาสูงนะคะเมตรยี่นะคะแล้วก็แบบเต็มเลยนะคะก็คือระแนงใส่แบบเต็มเสานั่นเองค่ะเป็นสีฟ้าตัดลายเพชรสีม่วงสีส้มลงตัวมากๆสำหรับสีนี้เอาเอาพูดถึงพูดถึงแม่ค้าก็ชอบมากๆเลยสำหรับสีนี้นะคะสวยงามมากๆ อ่ากันอ่าสะท้อนแสงเราติดให้ทุกคันเลยนะคะเวลาเข้าขนส่งจะได้ไม่ต้อง ซื้อเพิ่มนั่นเองค่ะเพราะว่าเขาให้รถบรรทุกได้ติดนะคะอ่าด้านหลังของคันนี้ค่ะ แน่นอนค่ะด้านท้ายเราใส่ให้เรียบร้อยค่ะไฟนะคะไฟไฟไฟท้ายเรียบร้อยเนาะผ้าใบเต็มผืนนะคะพอดีกับสีตัวรถค่ะแล้วก็มีรางรถไฟคันนี้นะคะตัวล็อกท้ายนะคะแล้วก็ตัว ตัวกันระเบิดนะคะ ตัวนี้แล้วก็จะเป็นตัวรองด้านบนอันนี้เป็นแบบกันระเบิดนะคะ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะคะบางท่านก็ไม่ได้ทำเพราะว่าการใช้งานของแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะนะคะแต่ว่าสเปคนี้รุ่นนี้กันระเบิดแบบนี้นะคะเราทำให้กับลูกค้าที่ ที่สั่งเนาะตั้งแต่รับแรกก็จะเป็นการไปขนเปลือกนั่นเองค่ะเขาจำเป็นที่จะต้องใช้แบบนี้นะคะเวลาเขาขนเปลือกมันจะเป็นแบบ จะขยายหน่อยนะคะอ่ะมาดูฝั่งนี้กันนะคะสเปคกระบะเนาะก็จะประมาณนี้เลยก็จะเป็นกระบะโซกระบะทรงสามมิตรนะคะ ลอนคู่แล้วก็กระดูกข้างนะคะเพื่อความคงทนนะคะแล้วก็การใช้งานได้ยาวนานนั่นเองนะคะกระดูกข้างตรงนี้ที่เราใส่เพิ่มเติมนะคะ แบบนี้เลย รอยเชื่อมนะคะก็สวยมากๆค่ะ นี่ประมาณนี้ อันนี้เราคัดนะคะ คัดคนเชื่อมนะ <laughs> อ่ะเป็นกันหมาเลดเหมือนเดิมค่ะ สำหรับคันนี้ก็แต่งเต็มเหมือนกันค่ะ ก็นี่เลยครอบกระทะเลดนะคะ บังโคลนเลดนั่นเองเนาะ สวยงามมากๆ อ่ะมาดูฝั่งนี้กันนะคะ ถ้าพูดผิดประการใดก็ขออภัยด้วย สิ่งที่เราแถมเพิ่มเติมนะคะ เป็นกรองนอกกรองในอีกหนึ่งชุดค่ะ ติดกับตัวรถอีกหนึ่งชุด แล้วก็แถมเพิ่มอีกหนึ่งชุด เพราะว่าหนึ่งเลยได้ดูแลรถอย่างดีนะคะ คือเปลี่ยนใช้ได้ตลอดนะคะ การเปลี่ยนกรองใช้ตลอดนะคะ เป็นการดูแลรถเป็นอย่างดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราได้ฝุ่นออกนะคะ เออสวยมากๆเลยลูกค้า ประมาณนี้เลยนะคะ การใช้งานนะคะ เราก็จะแจ้งลูกค้าให้ให้อีกทีหนึ่งนะคะ เวลาเราส่งมอบรถนะคะ ลงตัวมากๆสำหรับคันนี้นะคะ สั่งสเปคได้สวยงามมากๆค่ะ สนใจสเปคนี้หรือสนใจสเปคไหนสามารถโทรมาสอบถามที่อู่กอเกรียงไกรได้เลยนะคะ ยินดีบริการทุกท่านไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนนะคะภาคไหนเราก็ส่งถึงที่ อย่างเคสนี้นะคะ ลูกค้าไม่ได้มาชมรถเลย แต่ลูกค้าให้ถ่ายวิดีโอนะคะ ให้ถ่ายรูปให้พร้อมทางอู่นะคะบอกเลยว่า รถราคาเท่านี้นะคะ รถราคาแปดแสน แปดแสนกว่านะคะ เจ็ดแสนเนาะ ก็ มัดจำอยู่ที่ สองหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่น นะคะ อันนี้คือทางอู่ก็ทำให้เลยนะคะทำให้เลยแน่นอนค่ะนะคะ ก็ทางต่างคนต่างให้ความมั่นใจซึ่งกันและกันนะคะ ก็ไปกันได้เนาะ อย่างคันนี้ลูกค้า มัดจำมา ห้าหมื่น นะคะ เราก็ขึ้นกระบะใหญ่ๆแบบนี้ให้เลย เพราะปกติแล้วทางอู่จะไม่ได้ขึ้นกระบะใหญ่ไว้นะคะ เพราะเป็นกระบะสเปคที่ลูกค้าต้องการนั่นเอง แต่ทางอู่จะขึ้นประมาณนั้นไว้นะคะ เป็นสเปคของภาคอีสานหรือสเปคที่เขาใช้กันเยอะๆนะคะ เราจะขึ้นไว้แบบนั้นมากกว่า ส่วนสเปคแบบนี้ลูกค้าต้องสั่งทำนะคะ แล้วก็สั่งจองนั่นเอง จองเราไว้แค่ ห้าหมื่น เนาะ พูดง่ายๆนะคะ เราก็ทำรถให้ลูกค้าขึ้นในราคา แปดแสน บาทเลยนะคะ <laughs> ถือว่าแบบ ใจแลกใจกันนะคะ ทั้งที่ลูกค้าก็ยังไม่ได้มาเจอรถ แต่มั่นใจได้เลยนะคะ ทางอู่ไม่มีประวัติหรือการฉ้อโกงใดๆทั้งสิ้นนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน หลังการขายเราดูแลลูกค้าเป็นอย่างดี ทะเบียนเราออกทุกคันแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การโอนโอนได้ทุกจังหวัดแน่นอนค่ะ ลูกค้ายินดีบริการลูกค้าทุกจังหวัดเลยนะคะ โทรมาสอบถามกันได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม ส อง สี่ สอง สาม แปด สี่ สาม ค่ะ ยินดีบริการทุกท่านค่ะ มั่นใจได้เลยลูกค้าอาจจะไม่มีเวลาที่จะมาดูรถหรืออยู่ไกลนะคะ เราก็ยินดีบริการให้เต็มที่ค่ะ เพราะว่าเราไปส่งถึงที่แน่นอนลูกค้าได้เช็ครถทุกคันแน่นอนค่ะยังไงก็ฝากอู่กอเกรียงไกรไว้ด้วยนะคะ ชื่นชอบผลงานก็โทรมาสั่งได้เลยค่ะ ยินดีบริการทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอบคุณลูกค้าที่อยู่จังหวัดอ่า สมุทรสาครนะคะ ที่สมุทรสงครามค่ะโทษทีที่ไว้วางใจได้สั่งรถกับทางอู่ไปไว้ใช้งานนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้ลูกค้ากิจการรุ่งเรืองนะคะ การเงินมั่งคั่งการงานมั่นคงนะคะ แล้วก็รับรถไปก็เฮงๆรวยๆเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางค่ะ ยินดี บริการทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ